ครับวันนี้ผมจะมาสอน ทำให้มือถือเร็วขึ้นนะครับตอนแรกก็เข้าไปที่ตั้งค่า setting นะครับ ก็เข้ามา แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ เก็บเกี่ยวนะครับ เกี่ยวกับ เข้าเกี่ยวกับเลย แล้วก็เข้า ข้อมูลซอฟต์แวร์นี่นะครับ แล้วจะกดหมายเลขบิลนี่นะครับ กดกดกดย้ำไป ย้ำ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 ครับ แล้วก็กลับเข้ามา ออกมานะครับออกมา มันก็จะมีสำหรับนักพัฒนาขึ้นมานะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็กดเปิดนะครับ กดเปิดแบบนี้ แล้วก็ตกลง แล้วเลื่อนเลื่อนครับ ไปปิด ภาพเคลื่อนไหวนะครับ มันจะมีนะครับ นะครับภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ นี่ครับ เราก็กดปิดเลยครับ กดปิด3อัน กดปิดอีกอันหนึ่ง กดปิดนะครับ3อันหมด กดทั้งหมดนะครับ แล้วมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ นะครับ มันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ แค่นี้นะครับทำให้มือถือเร็ว เร็วขึ้นจริงนะครับ แวบๆเลย ขอบคุณครับ